สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมาบ้านนายพรานนะครับ เห็นนายพรานบอกว่าจะทำ popcorn นะครับ ป๊อปคอร์นใน
หม้อดิน
นี่ครับ
หม้อดินครับ
อันนี้เป็นหม้อดินของที่นายพรานได้เตรียมไว้นะครับ
ที่อยากรู้ อยากรู้ว่า หม้อดินเนี่ยมันทำป๊อปคอร์นได้ไหม เพราะหม้อดินมันก็หนา
อันนี้ใบ
โอ้ยร้อน
ไซส์ อันนี้ไซส์ใหญ่เลยนะครับ อันนี้เราจุดเตาถ่านไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผม
ครับตั้งหม้อแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอา น้ำมันเพลส
มันมีส่วนผสมแรกของมันนะคือน้ำมันใช่ไหมครับ เทลงไป
ครับ
เยอะไปเปล่าครับ อันนี้จะทอดหรือว่าอะไร แล้วมันจะแห้งไหมนะ
อ๋อ ไม่แห้งอ่ะนี่
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่แห้งหรอก
แล้วมันจะดีดไหม
ก็มีฝากลัวทำไมอ่ะ
อ๋ออันนี้เทไปประมาณนี้นะ เราก็ต้อง เฮ้ย มันเยอะไปเปล่าน้ำมันเนี่ย
ไม่เยอะ
เดี๋ยวมันจะระเบิดไหม
ไม่แหม่มันระเบิดก็อยู่ในฝา
เอาระเบิดเสร็จแล้วไอ้นี่มันก็ต้องแห้งใช่ป่ะหรือไง
มันแห้งไงแล้วเป็นไร
เอาเลย ไม่รู้ครับ ถามดูเฉยๆไง
ไม่เคยทำอ่ะก็ลองดูดิ
เอาเลย นี่ครับ น้ำมันพืชใส่ลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ
เนยตัดไงวะพี่
แล้วก็
ตากล้องเนย
ส่วนผสมต่อไปนะครับ เนย
ตัดมุมไหมตัดมุม
นี่เพิ่งซื้อมาเลยนะครับ บอกก่อนเลยว่าไม่เคยทำนะครับ แต่นายพรานอยากทำนะครับ ก็เลย ลองเทสดูนะครับ มันน่าจะใส่1 ต่อ 1อะครับน้ำมันพืช1ส่วน ไอ้นี่ก็ประมาณส่วนหนึ่งอะใส่พืช
พอปะ
ประมาณนั้นนะเห็นฟังจากใครก็เล่าให้ฟัง นั่นแหละ1 ต่อ 1มั้งเราว่า
น่าพอ ข้าวโพดเราไม่เยอะหรอกก็ลองดู
ว่าน้ำมันเขาบอกว่ามันเพื่อไม่ให้มันไหม้เลยอะไรเนี่ยใส่น้ำมันไปด้วย เพื่อไม่ให้ป๊อปคอร์นมันไหม้ถ้าใส่เนยอย่างเดียวมันจะไหม้ความจริงใส่เนยอย่างเดียวก็ได้
นี่เนยอะไรอ่ะเราต้องใส่น้ำตาลทรายอ่ะ
ฮะ น่าจะน้ำตาลทรายด้วยนะครับ น้ำตาลทรายมีหรือเปล่า อันนี้เพิ่งซื้อมาสดๆเลยนะครับ ไปไหนไปเอาน้ำตาล
น้ำตาลทรายก่อน
ทุยน้ำตาลที่บ้านนี่ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเดินไปเอาน้ำตาลทรายที่นู่นนะครับ ฝ้าน้ำตาลจะมานะครับท่านผู้ชม เนยกับน้ำมันก็คงจะแห้งอ่ะทุย ตอนนี้เนยกับน้ำมันนะครับ ก็เริ่มละลายเกือบจะหมดแล้วน้ำตาลก็ยังไม่มานะครับ
มาแล้วครับ
นี่น้ำตาลวิ่งมาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลไป ใส่รวมไปเลย
นี่ละลายแล้วอ่ะ เยอะไหม
มันใส่เยอะๆมันแล้วแต่ความชอบหวานใส่มากก็หวานมั้งเห็นเขาว่างั้นนะ
เฮ้ยหอมอ่ะ
มันหอมเนย
ไม่น่ากินหรอกข้าวโพดอ่ะกินเนยแทนได้ไหม
ทุย ประมาณนี้นะครับ
ผมว่า
ใส่ไป
เหมือนน้ำมันพืชน้อยแล้วบ่
ฮะเฮ้ยไม่น้อยหรอกนี่ก็พอได้แล้วเดี๋ยวเราใส่ข้าวโพดไป
ไหนข้าวโพด
ข้าวโพดไม่ต้อง ข้าวโพดนี่มัน ต้องใส่กะปริมาตรให้มันเท่ากับไอเนี้ยหม้อ
เชี่ยเนยติด
เออมันคงจะลงไปนะมั้ง นี่ครับประมาณนี้นะครับใส่น้ำตาลไปแล้ว
เรียบร้อยหม้อแตก
ใส่น้ำตาลไปแล้วใส่เนยไปแล้วแล้วใส่น้ำมันนิดใส่น้ำมันไปอย่างละหนึ่งส่วน เนยกับน้ำมัน เสร็จแล้วก็ นี่ครับพระเอกของเราคือข้าวโพด
โรยเลยนะ
ใส่ไปเลยกำมือพอปะพอแล้วมั้ง
พอไหม น่าจะพอแหละ
ใส่หน่อยหนึ่งผมว่ามันเดี๋ยวแม่งบวม เห็นเยอะๆน้อยๆไงแม่งเยอะกูเห็นแม่งเปิดน่าจะพอแล้ว
พอไหม พอแล้วพอแล้ว
นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใส่ ข้าวโพดลงไป
ปิดฝาป่ะ
แล้วก็ปิดฝา แล้วก็รอสักพักหนึ่ง
แล้วก็ร้องเพลงครับ
นะครับ
ไม่ต้องการแฟนใหม่ไม่ต้องการแฟนเดิมแค่ต้องการแฟนคนเดิม
โอ้ทุยก็ นี่ครับโอ้ยเสียงอะไรดังอ่ะ เสียงอะไรดังดูดิ
ที่เอาแต่ใจ
ไหนเรา
อะไรครับปุ๊ปุ๊
เห็นอะไร ไม่มีอะไรทุย
ไม่มีอะไรอะไรปุ๊โอ้
ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันเป็นการทำข้าวโพดป๊อปคอร์นธรรมดาใช่ครับมันก็คือการทำข้าวโพดนั่นแหละครับ
ครับแต่ผมใช้หม้อดินไงครับ
การทำป๊อปคอร์นธรรมดา
ผมใช้หม้อดินน่ะ
อ๋อมันพิเศษตรง
ไม่ธรรมดาตรงหม้อดินเนี่ย
อ๋อมันพิเศษตรงหม้อดินใช่ไหมครับ
เออแต่อยากรู้อ่ะ
นี่ครับ
อยากรู้ก็ต้องลอง
หม้อนี้ได้จากที่ไหนมาครับท่านผู้ชมเอ้ยไอ้นายพรานไปถามท่านผู้ชมทุย
ไปงม หม้อนี้ครับผมไปงมมาจากคลองพระโขนงนะครับเขาได้นำทำการถ่วงแม่นาคไว้ ก็เลยขออนุญาตแม่นาคมาให้แม่นาคอยู่ที่ศาลเขาเอาหม้อมาใช้
ทุย โอ้โหทุย
ใช่หรือเปล่า ง่ายง่ายฮะง่ายมันยังไงกันโธ่เดี๋ยวทุบอยู่โพเดียมเลย
แล้วก็รอสักพักนะครับ ปล่อยให้นายพรานบุญพั่มอะไรไปก่อน ไฟของเราก็แรงอยู่นะครับช่วงนี้ รอสักประมาณ4 ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม ข้าวโพดของเราก็จะระเบิดใช่เปล่า
น่าจะใช่ผมไม่เคยทำอ่ะก็ถามอีก ทำไมยังไงถามอยู่นั่นแหละผมไม่เคยทำแค่บริหารประเทศก็ผมจะไม่ไหวอยู่แล้วแต่ให้ผมออกได้ไงผมไม่ออกหรอกแน่
โอ้ทุย ดูความแดงของถ่านนะครับเราจะไปสนใจมัน <laughs> ปล่อยมันพั่มไปก่อนนะครับ นี่ครับ ไฟร้อนจริงๆนะครับ แต่ยังไม่ได้ยิน
รู้ได้ไงไฟร้อนจับเลยนะ
แต่ยังไม่ได้ยินเสียงนะครับว่าระเบิดยังไง มันไม่ใส่ครับเราเลยมองไม่ค่อยเห็นไม่เหมือนไอ้พวกที่เขาทำอย่างนั้นเอาอะไรใส่ครอบปุ๊บ
ว่ามันจะไม่แตกกันดิเพราะน้ำมันน้ำตาลมันจะรัดปะ
ไม่รู้เหมือนกันมันก็ดังโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเฮ้ยแต่เขาก็ใส่เห็นเขาทำกันใส่รวมกันเนี่ย แต่ว่ามันต้องร้อนไง อันนี้เหมือนน้ำมันจะเยอะไปหรือเปล่า
ไม่เลย
ดูจากทรงแล้ว มันจะกลายเป็นการต้มไป ต้มหรือเปล่า ฮะ
ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง
มันต้องเดือดอ่ะ
ฮะ
มันต้องเดือดดี เพราะมันไม่แตก
ใส่เยอะไปเปล่าล่ะ
น้ำมันนะ ไม่เยอะนะ
มั้ง
กลัวน้ำตาลมันหวานไงมันรัดเหมือนพวกถั่วเขียวอ่ะ
ไม่รัดเห็นเขาใส่กันอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะแตกหรือไม่แตกกันแน่นะครับ แต่มันต้องแห้งๆอ่ะพอมันแห้งเสร็จมันก็จะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ นั่นแหละนี่ไงมาแล้วโอ้โหเม็ดแรกของเราครับท่านผู้ชมนี่โอ้โหขี้เกียจจะพูดปิดไปก่อน มันตอนแรกเริ่มไม่มั่นใจว่ามันจะดิดระเบิดหรือเปล่า ความร้อนมันยังไม่มาไง นี่เม็ดแรกครับ
หนูว่าน้ำมันมันเยอะไปว่ะต้องใส่เนยอีกว่ะ
ไม่เยอะหรอกเนี่ยอะไรแต่พอแล้ว
ฮะ
มั้ง
ตัวป่วนมาครับตัวป่วน
ประมาณนี้นะครับ เสียงดังไปครับเด็กๆออกมานะครับ เฮ้ยเบาๆหน่อย นี่ครับมันเริ่มระเบิดแล้ว มีอะไรระเบิดในนี้ โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ
ดูครับดูครับ เฮ้ย
นี่ครับ
เฮ้ย
นี่ครับได้ยินเสียงไหมครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้
เอามันมาแล้วครับ
วเอาแล้วครับ
นี่
อยากรู้ไหมครับว่าคืออะไร รู้ไหม
สนใจไหม
เฮ้ย
สนใจเนี่ยถ้าสนใจเอามือจับตรงนี้แล้วมันจะพอง
อย่าลูกอย่า เฮ้ยขอโทษนะขอเปิดหน่อยนะครับตากล้อง
ดูท้องลูกในพานครับโอ้ยโอ้โหเหี้ยกระเด็นโอ้ยทุย
อุ้ยอุ้ย
กระเด็นโดนเลย
เดินเดิน
โดนหนูเปล่าลูก
ช่วงนี้กำลังดีดนะครับ
ไม่เอาเข้าห้องเลยเดี๋ยวนี่ระเบิด เดี๋ยวระเบิดลูกเดี๋ยวระเบิดเข้าห้องเลย
ช่วงนี้ป๊อปคอร์นของเรากำลังดีดนะครับท่านผู้ชม
เข้าห้องครับเข้าห้องครับไปดูไปเร็ว
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ผมว่ามันน้อยไปว่ะพี่
ให้มัน ฮะ
ผมว่าน้อยไปว่ะ
ไม่หรอกนี่ว่าเยอะนะ
อุ้ย
เพราะอย่างกับไส้น้อยเดียวมันก็ระเบิดเต็มเลยอะ
ที่น้ำมันกระเด็นในกัดใส่หน้า
เดี๋ยวก็รู้ มันเต็มจริงนะเห็นน้อยๆอ่ะ
เฮ้ยเราไปก่อน
เห็นเม็ดน้อยๆมันระเบิดนะ
เอาไปก่อนลูก เยี่ยมันปกเป๊ะปกเป๊ะเลยว่ะ
ไม่ได้ช่วงนี้เปิดไม่ได้มันระเบิดขึ้นมาเปิดก็เปิดได้หน่อยเดียวเนี่ย อ่ะ
โอ้ยเยี่ยแม่งเดือดเดือดเอาแล้ว
นี่ครับโอ้โห ท่าทางจะสวยงามนะครับท่านผู้ชมนี่
สุดยอด
ยอด
แง้มๆให้ดูก่อน
เก่งมาก
เก่งมากเก่งมากยังไง แล้วก็แง้มทางกูด้วยนะนั่นกระเด็นออกมาแล้วครับหนึ่งลูกครับนี่ท่านผู้ชม
ไม่ต้อง
ป๊อปคอร์นของเรานะครับ
เฮ้ยน้ำมันพืชไม่ต้องแล้วลูก
ระเบิดใหญ่เลย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องแล้ว
โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลยครับ
นั่งรอครับนั่งรอครับถ้า เฮ้ยหมดแล้วว่ะผมว่า
ยัง
เฮ้ยมันถ้าหมดมันไม่โปรแล้วก็แสดงว่าหมดแล้วแหละ
เหรอ มันเขย่าเขย่าหน่อยเขย่าหน่อย นี่จับให้มันเขย่าเข้ากันอ่ะ cook คิก cook คิกอ่ะ
ลงใช่
มันน่าจะมีอะไรคนๆเลยนะไม่มีเลยพายเพย มีด
หมดแล้วแต่หมดแล้ว
แตกหมดแล้วมันจะไหม้เปล่า
ไม่แล้วนะครับไม่แล้วครับ
เอาออกก่อนทุย เรียบร้อยครับ ตอนนี้ข้าวโพดป๊อปคอร์นของเรา
นี่ครับนี่ครับ
เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับเหมือนจะไหม้ก้นๆด้วยนะครับ ดูดิเปิดดูหน่อยดิ ว่าหน้าตาเป็นไง โอ้โห กินเปล่า นี่ครับท่านผู้ชมโอ้ป๊อปคอร์นของเรา รู้สึกว่าก้นๆมันจะไม่ไหม้หน่อยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ไหม้หรอกครับ
ทำไม
มันช็อกโกแลต
ไฟแรงเกินไปหน่อยครับ นี่ครับหน้าตาป๊อปคอร์นของเราครับเดี๋ยวเราออกมาใส่ภาชนะแล้วก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ และนี่นะครับคือป๊อปคอร์นจากหม้อดินของเรานะครับมันจะติดไม่ไหม้ก้นหน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ไฟมันแรง
ไฟมันแรง
ไฟน่าจะแรงหน่อยครับเราก็ไม่ได้คนนะครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
เราไม่ได้คนใช่ไหม
ในพัน นี่ครับชิมครับชิม
มันต้องทิ้งไว้เปล่ามันถึงจะกรอบหรือกรอบแล้ว เป็นไงกรอบไหม
กรอบ
ฮะ
กรอบครับ
อ๋อยังกรอบอยู่เลย
กรอบกรอบ
ลองชิมดูดิ
กรอบแล้วหวานด้วย ไม่มีกลิ่นไหม้อะ
เฮ้ยแก้ววะ รสชาติดีครับท่านผู้ชม
ไม่มีกลิ่นไหม้เลย
ถ้าทิ้งไว้อีกสักนิดหนึ่งให้มันเย็นกว่านี้นะมันจะกรอบกว่านี้ ไงครับป๊อปคอร์น
สุดยอดแจ่มแจ๋วแจ่มตะหนุ
โอ้ไปไหนเรานี่ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับป๊อปคอร์นในหม้อดินของเราครับ
ก็สำเร็จก็ทำได้นะครับแต่แค่ว่าเราต้องมีเวลาให้เอา
มันต้องคนนะครับคอยคนไม่ให้ก้นมันไหม้นะครับ อันนี้จะติดไม่ไหม้หน่อยมันเป็นบางชิ้นนะครับ
แต่เหมือนเราจะใส่เนยน้อยไปหน่อยครับมันจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไอ้ป๊อปคอร์นหม้อดินที่เราได้ทำกันในวันนี้นะครับ ดูการชิมสุดยอดนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไม่เชื่อครับเดี๋ยวไม่เชื่อ เดี๋ยวไม่เชื่อ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ อร่อยจริงนะครับแต่มันยังไงมันหวานยังไม่ค่อยทั่วเยอะเท่าไหร่
หวานน้อยหวานใส่น้ำตาลน้อย
อ๋อใส่เพิ่มไอ้เนยกับน้ำตาลเยอะๆนะครับ
นี่ครับนะครับอันนั้นใส่ไฟครับไอเด็กใส่ไฟครับ
ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับป๊อปคอร์นในหม้อดินของเรานะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับว่าเราจะมาทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ครับลาไปกับป๊อปคอร์นของนายพรานนะครับ
ครับแล้วอย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปสำหรับ EP นี้ นี่ครับแล้วก็ป๊อปคอร์น แต่ EP หน้าเราจะทำอะไรที่เกี่ยวกับหม้อดินติดตามชมกันต่อไปนะครับ กราบสวัสดีครับ
ทุย